สุดท้ายแล้ว จบแล้วภาคนี้
เย้
yes โอเค มีให้เรียกกลับแต่เราไม่ใช้หรอก
ใช้เอามาแล้ว
ไปแล้วนะครับ อ้าวผมลืมเอาหินมา
แล้วแกะเอากับตัวมันนั่นแหละ
ตะโกน3ทีติดเหลือจะเชื่อ
หล่นไหม
มี เราต้องหาจังหวะให้ได้ก่อน เฮ้ยพี่เตรียมกิ้งเลย ครบ
โอ้โหเราสกัด
มันกระโดดแล้ว3 2 1งับโอ้ย ถึงไหมวะโอ้ไม่ถึง โอ้ยเราแข็งแกร่งกันขนาดนี้แล้วเหรอทำเขาแตกได้ง่ายๆนี่ เอาเหือ
ไม่นะ ติดเลือดไหล
ใช่
ลืมไปเลยว่ามีสถานะนี้ในเกมนี้ด้วย
ไม่ได้ตีมานาน เขาหักสองข้างแล้วเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย สุดยอด
เอออันนี้ไม่ work ยกทันไหมวะ โอ้โห กรีดอีก โอ้ย
ไม่นะโดนเต็มเต็มเลย
อืม อืม เนกิกันเต้
อุ๊ย
โอ้ โอ้ย
อื้อหือ
ผมก็จะปล่อยให้เลือดไหลอย่างเงี้ยต่อไป เฮ้ยเหนื่อย นี่ได้หน้าที อืม อ๋อ ช่วยด้วย
นี่เลยแผนสำคัญ้
ใครได อืมนี่ โอ้ย อ๋อ ขยันเกี่ยวอะไรขนาดนั้นนะ
เอ้า
สวยพี่ สวยพี่ อืมโดนปี ผมเห็นนะพี่
ไม่นะ
อืมนี่
อุ๊ย สวยป่ะสวยจัดแจ๋ว
โอ้ยล้ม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  อ๋อ
มีคนเสียงหลงแล้วอ่ะ
กระเด็นอะไรไกลขนาดเนี้ย โอ้ย ก่อนหน้าทีพี่ ก่อนละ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  ขอปีนหน่อยเถอะ หัวเขาให้
เฮ้ย
ล้มเลยสุดยอด
ทำไมล้มอ่ะ
พี่ตีเมื่อกี้แหละ ค่าสถานะมันถึงพอดี โหปิดเทเจ็ด
สวยงามครับ ลาก่อนในกิกาเตะ
มีความสุขแล้วครับ
ไม่ร้องไห้นะครับ
ไม่ร้องไห้ ถ้าเท่ๆก่อนจบเจอกันครับเจอกันครับมีความสุขมากครับเกมนี้
เจอกันครับ
ขอให้มีเวลาดีๆกับเกมนี้โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้นะว่านี่มันไม่กลับมาแล้วอ่ะ ขอบคุณครับทุกคน สำหรับไอ้เกม จะบอกเกมหมาก็ไม่ได้เกมมันดีจัด
มีหมา
เกมดีจัด เกมไม่หมา
โอเคเกมไม่หมา
เกมไม่หมา เจอกันครับพี่ชาย
เจอกัน